ทำแค่นี้ตั้งเป้าใหญ่แค่ไหนก็สำเร็จ ปีนี้นะคะ คุณอยากได้เงิน หนึ่ง ล้านบาท เราจะทำยังไง สมมุติว่าปีนี้เนี่ยเรามีเวลาเหลืออีก สิบ เดือน ใน สิบ เดือนเราก็ต้องหาเงินให้ได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท อันนี้เป็นวิธีการที่ครูธัญสอนลูกศิษย์เลย เรามีเวลาเหลืออยู่ สิบ เดือน เท่ากับว่าเราจะต้องหาเงินให้ได้เดือนละ หนึ่งแสน ถ้าเราหาเงินให้ได้เดือนละ หนึ่งแสน เรารับนวดลูกค้าคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เท่ากับว่าเราต้องหาลูกค้าทั้งหมด หกสิบเจ็ด คน และถ้าเราขยับราคาขึ้นมาเป็นคนละ สองพันห้าร้อย บาท ถ้า สองพันห้าร้อย บาท เราก็ต้องหาลูกค้าถึง สี่สิบ คน พอดูแล้วแบบมันยากจังเลยอะวันหนึ่งเรารับลูกค้ากี่คนแล้วเราต้องมาทำการตลาดด้วยรู้สึกว่ามันแบบมันเหนื่อยและไม่อยากทำและมันท้อและแต่ครูมีวิธีการค่ะ ง่ายๆเลยขายเป็นคอร์สนะคะ ลองหาวิธีการวิธีการนี้ครูแนะนำลูกศิษย์ตลอดก็คือเรามาขายแบบเป็นคอร์สนะคะ อาจจะจัดเป็นคอร์สคอร์สละ สองหมื่นห้าพัน บาทในการนวดหน้า เราก็ต้องบอกลูกค้าเลยว่าการนวดหน้าแบบนี้มันไม่ใช่เป็นการแค่นวดหน้าใสธรรมดานะ เราต้องนวดแบบสม่ำเสมอ เพราะมันเหมือนเป็นการออกกำลังกายผิวหน้า ยิ่งถ้าเรานวดหน้ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เราหน้าเด็กมากขึ้นเท่านั้น สื่อสารให้ลูกค้าเนี่ยค่ะเขารู้ว่าเขาจะต้องลงคอร์สกับเรานะ ก็คือสรุปง่ายๆเลยว่าถ้าเราทำเป็นคอร์สคอร์สละ สองหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับว่า หนึ่ง เดือนเราหาลูกค้าให้ได้ สี่ คน และเราจะทำยังไงล่ะ ให้ลูกค้ามาใช้บริการกับเรา ให้ลูกค้ามานวดกับเรา ยอมจ่ายเงินให้กับเราได้แบบง่ายๆ เราต้องเอาตัวเองออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ เทคนิคการที่เราจะเอาตัวเองออกมาอยู่ในโลกออนไลน์ครูธัญให้ สาม เทคนิคเลยนะคะ เรารู้แล้วว่าลูกค้าเราที่จะมาจ่ายเราต่อคอร์สหนึ่ง สองหมื่นห้าพัน บาท เป็นลูกค้าที่มีศักยภาพ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเงินนะ ฉะนั้นเนี่ยภาพที่ออกมาการสื่อสารของสื่อไม่ว่าจะทำเป็นคอนเทนต์รูปภาพ หรือเป็นวิดีโอในการสื่อสารภาพต้องออกมาแพงและดูดี ในการสื่อสารนะคะที่คุณออกมาคุณต้องรู้เลยว่าการขายเท่ากับการให้ในยุคปีนี้นะคะ การทำการตลาดออนไลน์ การขายเท่ากับการให้ คุณจะให้อะไรได้บ้าง ก็คือการสอนวิธีเคล็ดลับการนวดหน้าเนี่ยแหละค่ะ และเราจะดูแบบไหนวิธีการไหนไปดูในคลิปวิดีโอของครูธัญเลย ครูเนี่ยทำคลิปออกมาเยอะมากเลยนะ คุณไปศึกษาวิธีการนวดหน้าแก้ปัญหาร่องแก้มลึกทำแบบไหนอย่างไร คุณไปฝึกทำตามแบบนั้น และพูดในวิธีการที่เป็นตัวตนของตัวเอง แต่คุณต้องทำแบบเห็นผลลัพธ์นะคะ คือเวลาที่คุณออกกล้องคุณต้องทำแล้วโชว์ เห็นแบบสดๆในเวลาออกกล้องสองเลยนะคะ คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เห็นผลลัพธ์แบบแท้จริง ก็คือมีภาพ before and after เหมือนกับครูธัญโดยการใช้ภาพก่อนนวดหน้า แล้วก็หลังจากนวดหน้าครูนวดแบบสม่ำเสมอต่อเนื่องมากี่ปี เจ็ดแปด ปีหน้าครูเนี่ยอ่อนเยาว์ขึ้น เด็กขึ้นดูอ่อนวัยขึ้นบนใบหน้าครูนะคะครูไม่ได้ทำศัลยกรรมเลยทำเพียงแค่อย่างเดียวก็คือจมูกแท่งนี้แท่งเดียวและข้อที่สามคุณจะต้องทำมันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอมันไม่มีทางเลยที่คุณจะทำแค่คลิปหรือสองคลิปแล้วมันทำให้คุณปังและดังได้ครูนะกว่าที่จะทำให้คนรู้จักจนมีลูกศิษย์ทั่วโลกคุณรู้ไหมคะว่าครูทำคลิปวิดีโอมาไม่ต่ำกว่าสองร้อยคลิปนะบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยความสม่ำเสมอความต่อเนื่องเราต้องทำแต่ถ้าคุณทำบ่อยๆหนึ่งล้านบาทนะคะมันง่ายมากๆมันไม่ต้องรอถึงหนึ่งปีเพราะพอครูธัญทำแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอจากประสบการณ์ของครูจริงๆเลยนะคะหนึ่งเดือนคุณก็สามารถหาได้หนึ่งล้านเพราะฉะนั้นสามวิธีการนี้ค่ะเอาตัวเองออกกล้องนะคะทำภาพให้ดูแพงสองเลยทำให้ตัวเองเกิดการเปลี่ยนแปลงเห็นผลลัพธ์แบบแท้จริงสามทำแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอถ้าคุณทำสามข้อนี้ได้นะคะรับรองหนึ่งล้านบาทไม่ไกลเกินความสามารถของคุณเลยค่ะ เริ่มกดไลค์รักกดแชร์ถ้ารักครูธัญแบบมาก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 อย่าลืมกดติดตามครูธัญไว้นะคะเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่ทำให้คุณหน้าสวยและเรียนรู้วิธีการทำการตลาดออนไลน์ค่ะครูธัญสอนให้คุณสวยสอนคุณทำการตลาดออนไลน์